ชื่อว่าทางรัฐ
อืม
ทออางอทางแล้วก็รอเรือไม้หันอากาศถอฐานทางรัฐเดินหน้าสู่รัฐบาลดิจิทัล
รัฐะนะ อ่า
บริการประชาชนมาดูครับเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลแล้วก็นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะ กำกับดูแลสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดบริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
อืม
และเบี้ยความพิการใครฟังอยู่ตามหอกระจายข่าวตอนนี้ผมว่ามีผู้สูงอายุที่ฟังอยู่เยอะเหมือนกัน
ค่ะ เปิดดังๆเปิดดังๆ
เปิดดังๆฟังกันให้ชัดๆฟังกันให้จัดๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เขามีพิธีเปิดบริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการแล้วโดยใช้บริการผ่านซุปเปอร์แอปที่ชื่อว่าทางรัฐทออางองูทางแล้วรอไม้หันอากาศถอฐาน
อ่า ค่ะ
ทางรัฐครับชื่ออย่างนี้นี่คือซุปเปอร์แอปของเขา
ค่ะ
ซึ่งเป็นความร่วมมือของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและกระทรวงมหาดไทยความร่วมมือในครั้งนี้ครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายถือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยตรงเลยแหละครับและเป็นการประยุกต์ใช้ระบบดิจิทัลนะคุณสันพรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่ม
ค่ะ อืม
เพื่อให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
อ่า
ตามนโยบายของภาครัฐโดยอาศัยการบริหารจัดการข้อมูลกลางที่เชื่อมโยงข้อมูลถึงกันลดขั้นตอนการเข้าถึงบริการประชาชนสามารถใช้บริการได้สะดวกมีมือถือมีเน็ตก็โอเคกันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือลดขั้นตอนและลดการใช้เอกสารต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้โอ้ยไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องทั้งหลาย
อืม ค่ะ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดเดี๋ยวนี้มีเฟซมีไลน์
โอ้โห
โอ้โหบางคนนี่นะฮะ
เต้นติ๊กตอกเต้นติ๊กตอก
เล่น TikTok คนตามกันเป็นแสนเป็นล้านก็มี
อ๋อ ใช่ค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาเขาเรียกว่ายุคใหม่ยุคไฮเทคคุณยายคุณตาคุณทวดไม่ใช่ยุคโบราณแล้ว
ใช่ใช่ ทำได้หมดทำเองได้เลยใช่
เขาทันสมัยเดี๋ยวนี้คุยกับหลานรู้เรื่องคุยกับเหลนรู้เรื่องหมดแล้วนะฮะ
เช้ามาส่งสติกเกอร์นะ
ซึ่ง ถูกต้องครับซึ่งการนำบริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการมาไว้บนแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐเนี่ย
เออ ค่ะ
ที่พัฒนาโดยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงการก้าวสู่องค์กรดิจิทัลที่มีความสอดคล้องคล่องตัวเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันครับทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยด้วยในแอปพลิเคชันแอปเดียวเท่านั้นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และความพร้อมในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาขับเคลื่อนประเทศไทยครับ
อืม
และร่วมกันสร้างประเทศให้ทันสมัยเพื่อชีวิตคนไทยที่ง่ายขึ้น
ค่ะ
ส่งผลให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการอันนี้ต้องย้ำเพราะว่าแอปนี้เขาทำมาเพื่อกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ
สามารถใช้บริการตรวจสอบเบี้ยยังชีพได้เลยทั้งสองกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการได้ง่ายไม่ยุ่งยากโดยบริการผ่านซุปเปอร์แอปที่ชื่อว่าทางรัฐจำให้ดีๆครับพี่น้องทั้งหลาย
อืม ค่ะ
ทางรัฐทางรัฐแล้วก็ทางรัฐพิมพ์ภาษาไทยนี่แหละครับทออางอทอทหารอสระอางองูทางรอไม่หันอากาศถอฐานทางรัฐครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ ค่ะก็โหลดกันมาได้เลยนะโหลดง่ายได้ทุกเขาเรียกอะไร
ครับ
Android iOS ได้หมดโหลดมาใช้นะคะ